เชย เชย channel ครับ ใหญ่จังเลย โอเดนย่า corn snack ขนมข้าวโพดอบกรอบรสซีฟู้ดโอเดนย่ามาร์คไรเดอร์บรรจุทั้งหมดก็เป็น 20 กล่องขนาด 8 ช่องอ่ะ 8 แพ็ค 64 ซอง โอ้โห 64 ซอง ขอบคุณครับ ขอบคุณแซมโอเดนย่าครับ กล่องนี้สวยมากครับ ต้องเก็บกล่องไว้เลยอ่ะ มันเป็นกล่องขาวดำนะฮะไรเดอร์หมายเลข1กับหมายเลข2แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นไรเดอร์แมนและวิทรีหมายเลข3นะ สวยไหมฮะ คือแทบจะครบของโชวะเลยนะ นี่เมซอนไรเดอร์ X Rider สวยครับ ลายสวยกิ๊บเลย แล้วก็ตอนจบก็จะเป็นซองเกอร์และสกายไรเดอร์ V1 ถึง V8 ครับ หมายเลข1ถึงหมายเลข8ก็กล่องทั้งหมดมี 14 ซอง เป็นกล่องใหญ่มากครับนะครับ ในชุดเซตแรกของโคโคริที่เป็นมาร์คไรเดอร์ในยุคโชวะเนี่ยได้อะไรมาบ้างอ่ะมาดูครับ ปึ๊บ โอ้โห ล้มไม่เป็นท่าเลยอ่ะที่หลักการอยู่นิดนึงครับ ถ้าเกิดว่าใครเล่นการ์ดของนางโอเดนย่าในชุดของตัวโชวะนะฮะ ถ้าเกิดหลังเขียวเนี่ยในยุคแรกที่เป็นโคโคริเนี่ยหลังเขียวส่วนใหญ่ก็จะเป็น rare super rare ทั่วๆไป แต่การ์ดทั่วๆไปนี่ก็สวยแล้วนะ ก็สวยแล้วนะ คราวนี้ให้ดูหนึ่งหลังเขียวทั้งหมดนะฮะจะเป็นแบบนี้ นี่ครับเยอะไหม ภาพต่างๆก็จะได้แล้วแต่สะสมเลยครับ ควรจะมีเป็นอัลบั้มสะสมไว้เนาะเนี่ยฮะ ไรเดอร์คิก สวยไหมครับ แล้วก็จะไล่แต่ V1 V2 3 4 ไล่ไปก็เป็นการ์ด rare super rare นะฮะ ที่เป็นการ์ดวิบวับวิบวับเป็นกาแล็กซี่ต่างๆ การ์ดทองอะนะ ต้องใช้คำนี้ก็ได้นะฮะ กิกกี้กิกกี้นี่เอาละให้ดูกิกกี้นะครับ ก็จะมีกิกกี้รวมต่างๆนะฮะ ครบเซต สวยๆนะฮะ นี่เป็นทองหมดเลย ครับแบบเนี้ย แล้วก็สังเกตไหมครับ อะไรที่เป็นการ์ดทองด้านหลังจะเป็นสีแดงครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสี เขียวก็จะเป็นพวก rare super rare หลักการเป็นแบบนี้ครับง่ายๆเลยนะฮะเอาอย่างการ์ดแบบนี้เป็นการ์ดทองใช่ไหมฮะ เนี่ยกี้ด้านหลังเป็นสีแดงครับ หลักการดูง่ายๆนะ ในชุดของโคโคริครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นไรเดอร์หมายเลข1นะฮะที่เป็นการ์ดเนี่ยฮะวิบวับวิบวับใครที่สะสมการ์ดแบบนี้เชียร์แนะนำนะ ลองใส่เป็นแกลเลอรี่ครับ แต่แทนที่ไปใส่อัลบั้มใส่เป็นแบบนี้ครับ นี่เห็นไหมฮะ เอามาใส่แบบนี้ก็จะเป็นหมายเลข1กับกิกกี้ที่เป็นการ์ดทอง 2 3นะฮะ V3 นะฮะ แล้วก็วางเรียงก็จะเป็นแบบเนี้ยให้ดูครับแบบเร็วๆเนาะนี่ฮะ Rider X Rider Man Songer นะฮะ Super One เนี่ยฮะ Sky Rider ยุคนี้เลยฮะ เด็ก 90 ต้องมานะครับ อร่อยแถมมีของแถมครับ กับโอเดนย่าคอนสเน็กมาเปิดเลยแพ็ค64นี่ โอ้ย คือต้องบอกแล้วเชยเป็นคนที่ชอบโอเดนย่าจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้อวยทางโอเดนย่านะครับ ไม่ได้อวยคุณแซมเลย ชอบมากเพราะหยิบมาหนึ่งแพ็ค นี่ฮะ หก ห้า เอาท่วมจอแล้วครับห้าแล้ว เอา หก อุ้ย เต็มหน้าแล้วหกหกแล้ว เจ็ด อุ้ยมาเยอะเงี้ย แปดครับ เยอะมาก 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 โอเคจะเชยแกะตัวอย่างให้ดูก่อนนะฮะ คือ <laughs> เยอะอย่าไป คาดหวังอะไรมากนะ ขอให้มีความสนุก แล้วก็ในความมีส่วนร่วมจะดีที่สุดครับ โดยเฉพาะสำหรับคนที่รักและชื่นชอบกับไรเดอร์ยุคโชวะจริงๆเนาะ อ่ะ มา เปิดซองให้เห็นเลย เอาซองแรกเนาะ แกะแบบช้าๆก่อนแล้วก็ จะไปเร็วๆเลยทีเดียวนะ แล้วก็ออกมารีวิวเลยว่าได้อะไรบ้างครับอันนี้ก็เป็น4แบบครับก็จะมีเป็นชุดรวมไรเดอร์นี่ฮะรวมไรเดอร์ของโอริยาแล้วก็แบบที่2ครับก็จะเป็น นี่ฮะ หมายเลข3 V3 แล้วก็ไรเดอร์แมนนี่คือแบบที่2แล้วก็แบบที่3ครับซองเกอร์กับสกายไรเดอร์และแบบสุดท้ายนะฮะ ก็จะเป็นโอ้โห RX กับ Black RX ครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับซองแต่ละซองได้ลุ้นกันยังไงบ้างครับมา ตัดมาเร็วๆเลย
มาดูกันดีกว่าครับ ว่าได้การ์ดอะไรกันบ้างปะ
การ collab กันระหว่างทาง โอเรย่าแล้วก็ไทก้านะฮะ ซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เกี่ยวกับแบรนด์ของตัว Mask Rider ที่ให้มากับทางโอเนย่านี้บอกเลยฮะว่ามีจำนวนการ์ดกี่แบบกี่แบบเนี่ยนะฮะอยู่ตรงเนี้ย super rare หรือ rare หรือแม้กระทั่งจะเป็นกลุ่มเหล่าพวกช็อกเกอร์ผู้ก่อการร้ายนะฮะลุ้นเลยครับหนึ่งสอง ตืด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  ฮ่า โอ้โห เนี่ยสังเกตนะ จะเป็นโลโก้สัญลักษณ์ของตัว character ของพวกสัตว์ประหลาดแต่ละ season ของเขาไม่ว่าจะเป็นยุคของ V1 V2 V3 Rider Man Stronger มด X ต่างๆก็แล้วแต่ อันนี้เป็นการ์ดธรรมดานะครับ นะออกมาเป็น อึ๊บ ว่า ยังไม่เจอทางโอริยาฝากมานะครับว่าถ้าเกิดซองเหล่านี้ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยทางเพื่อนๆน้องๆเนี่ย เก็บสัก100ซองก็สามารถนำไปชิงโชคนะครับ ไปลุ้นแลกการ์ดพิเศษ หรือแม้กระทั่งไปลุ้นจับการ์ดพิเศษแบบพิเศษแรงๆจริงๆเลยนะฮะเดี๋ยวจะดูตอนต้นก็จะเห็นนะครับว่าเป็นการ์ดอะไร โอเคอ่ะเปิดเลยครับ เป็นอะไร อุ้ยยังไม่เจอซ้ำนะ ถ้าเจอซ้ำก็จะบอกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแนวพวก ช็อกเกอร์ไรเดอร์อะไรต่างๆนะครับ ไม่ใช่สิ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ปีศาจช็อกเกอร์นะฮะ นี่โอ้โหในรุ่น V1 เลยตัวปลาหมึกปีศาจปลาหมึกอ่ะ อุ้ยชอบ การ์ดทอง การ์ดทอง และเป็นการ์ดทอง ไม่อยากให้ดูเลย คือหาไรเดอร์หมายเลขหนึ่งและนี่คือการ์ดทองครับ อันนี้สวยงามสวยงามจริงๆ สวยงามจริงๆ โอ้ย นี่ฮะ แค่นี้ก็จบแล้วแหละ เนี่ยซองไหนก็ไม่รู้เนี่ย หมายเลขหนึ่งครับ แต่ด้านหลังนะ ก็ยังคงเป็นสีแดงเหมือนกันครับ ซึ่งเป็นไรเดอร์หมายเลขหนึ่งตาสีชมพู ตรงกับเวอร์ชั่นด้านหลังของเชยๆเลย ของพวกชินคาเมนไรเดอร์คล้ายๆกันให้ดูนะครับ ชื่นชม ชื่นชม ชื่นชมว้าสวยงามจริงๆเลยภูมิใจมากก็คือการ์ดใบนี้ครับ มาสค์ไรเดอร์หมายเลขหนึ่งครับ การ์ดทองครับ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเชยเชย channel นะครับ ก็ตอนนี้ก็กลับมาไลฟ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับโอเดนย่าขนมอบกรอบนะฮะ พูดง่ายๆก็คือขนมอร่อยและมีของแถมครับ